ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พร้อมทั้งพระธรรมคือคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น และพระสงฆ์สาวก ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช้าวันนี้ เป็นวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 อยู่ในช่วงสัปดาห์แรก ของ การเข้าพรรษา ซึ่งกิจต่างๆที่วัดเรา จะเข้าพรรษาหรือออกพรรษา ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกัน เราก็คงทำกิจวัตร เป็นไปตามปกติ จะเข้าพรรษาออกพรรษา ก็คงทำวัดเช้าทำวัดเย็น มีการศึกษาปฏิบัติธรรม เพราะว่าชีวิตเรา มันก็เป็นไปโดยปกติ ฉันข้าวก็ฉันปกติ ไม่ได้ฉันเฉพาะเข้าพรรษา ออกพรรษาไม่ได้ฉันข้าวก็ไม่ใช่อย่างนั้น ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย เข้าใจในสิ่งเหล่านี้ กิจอย่างหนึ่ง ใน การเข้าพรรษา คือ ภาษา ทางพระเรียกว่าการทำสามีจิกรรม ซึ่งเป็นธรรมเนียม ของการอยู่ร่วมกัน จาก คณะเล็กๆ เช่นเราอยู่ในวัด หรือขยายออกไป เป็นระดับตำบล อำเภอจังหวัด หรือแม้แต่สงฆ์หมู่ใหญ่ เช่นคณะสงฆ์ไทย ที่ภิกษุ สามเณร ควรที่จะทำต่อกัน เรียกว่าสามีจิกรรม เพื่ออะไร เพื่อให้เกิดความ สามัคคี ทำให้การอยู่ร่วมกัน การปกครอง อยู่กันอย่างสงบสุข คือการแสดง ในลักษณะ การขอขมาโทษ ให้อภัยกัน หรือการแสดง การเคารพต่อกัน เช่นใน การเข้าพรรษานี้ ก็ต้องทำสามีจิกรรม แสดงความเคารพนับถือซึ่งกันและกัน ช่วงเข้าพรรษาท่านมักจะใช้ ระยะเวลา ภายใน7 วัน ที่จะทำสามีจิกรรม ต่อกัน จังหวัดชลบุรีคณะสงฆ์ธรรมยุต ในวันนี้ ได้นัด รวมกัน เพื่อทำสามีจิกรรม กับพระมหาเถระ ผู้บังคับบัญชา ดังเช่นทุกปีเราก็ นัดรวมกันที่ วัดเขาบางทราย พระอารามหลวง ซึ่งเป็นที่ พำนัก ของพระมหาเถระ เจ้าคณะผู้ปกครอง คือพระเดชพระคุณ พระเทพสุทธาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12-13 ธรรมยุต และอีก วัดหนึ่งที่ ถือว่าเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาการสูงสุด ในคณะสงฆ์ ธรรมยุตจังหวัดชลบุรี คือท่านพระครูปัญญาพัฒนาพร วัดโพธิสัมพันธ์ อันนี้ถือว่าเป็นพระเถระที่มีอายุพรรษาการสูงสุด ของคณะสงฆ์ธรรมยุตในจังหวัดชลบุรีณปัจจุบันนี้ ท่านเป็น พระครูสัญญาบัตร ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นพิเศษ ส่วน ท่านเจ้าคุณพระเทพสุทธาจารย์ อันนี้เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ แต่ว่าท่านมีอายุพรรษา น้อยกว่า เพราะว่า ถึงจะท่านมีอายุ มากแต่อายุพรรษาน้อยกว่า เพราะว่าท่านอุปสมบท ทีหลัง อีกรูปหนึ่ง คือพระครูโสพลพิพัฒนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเขาไผ่สองรูปนี้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ชลบุรีธรรมยุต ที่เราไปกัน สาเหตุที่ต้องไป นอกเหนือจากความเคารพนับถือแล้ว เนื่องจากว่า บางครั้งท่านก็ไม่ได้เดินทางมารวมที่วัดเขาบางทราย เราเป็นผู้น้อยก็ต้องไปหาท่าน แต่ถ้าหากท่านเดินทางมารวมที่วัดเขาบางทรายเราก็ไม่ต้องไป อันนี้ก็เป็นกิจที่เรา คณะสงฆ์จะต้องไปทำรวมกันในวันนี้ สามีจิกรรมนั้น มีสองลักษณะด้วยกัน ลักษณะที่หนึ่งก็คือ การขอขมาโทษ บางครั้ง เราอยู่ร่วมกันเนี่ย อาจจะมีความผิดพลาด ความประมาทพลาดพลั้งทางกายบ้างทางวาจาบ้างหรือแม้กระทั่งความคิด ต่อกัน เราระลึกนึกขึ้นได้ ก็นำดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะ เข้าไป กล่าวขอขมาลาโทษในความประมาทพลาดพลั้ง ที่มีต่อกัน ก็ทำให้ มีความเบาใจ มีความสบายใจ ไม่ถือโทษโกรธกัน อันนี้แบบหนึ่ง แบบที่สองดังที่กล่าวมาก็คือการ ทำแบบถวายสักการะ แสดง ความเคารพนับถือ ระหว่าง ผู้ใหญ่ผู้น้อย ที่เราจะทำกันในวันนี้ การถวายสักการะ หรือการขอขมาโทษเนี่ย ควรที่จะกระทำออกมาจากจิตใจ ของเราจริงๆไม่สักแต่ว่า ทำตามรูปแบบเท่านั้น เราทำออกมาจากจิตใจของเราเลยเราจะขมาลาโทษแล้วก็ลาโทษ สำนึกในสิ่งที่ เขาหรือเรากระทำต่อกันไว้ออกมาด้วยความ บริสุทธิ์ใจ มันก็เกิดประโยชน์ มนุษย์เรา ย่อมมีความประมาทพลาดพลั้งเกิดขึ้นได้ แต่อย่าเกิดขึ้นบ่อย เกิดขึ้นแล้วเราก็ขอขมากัน แล้วก็สำรวมระวัง อย่าให้เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นอีก ไม่งั้นจะกลายเป็นการขอขมาแล้วขอขมาอีกมันก็ แลดูไม่ดี การขอขมา ก็ถือว่าเป็นคุณธรรม สำหรับผู้ขอขมา ผู้รับก็ให้อภัย จากจิตจากใจจริงๆก็เป็นคุณธรรม ทั้งสองฝ่าย ขอขมา แบบถวายสักการะ เป็นผู้น้อย มีความนอบน้อมถ่อมตน ไม่กระด้างกระเดือง รู้จักใครเป็นผู้ใหญ่ ใครเป็นผู้น้อย ก็นอบน้อมถ่อมตน ไม่ กระด้างกระเดือง แม้เราจะมียศศักดิ์ สูงกว่า ก็ให้รู้จัก ลูกบางคน อาจจะมี ยศศักดิ์สูงกว่าพ่อกว่าแม่ อันนั้นใน ตำแหน่งหน้าที่ แต่โดยอายุ ประสบการณ์ชีวิต เราก็น้อยกว่าพ่อกว่าแม่ เมื่อถอดหัวโขนคือตำแหน่งหน้าที่ออกเราก็อยู่ในฐานะเป็นลูก เมื่อนั่งในตำแหน่งหน้าที่เราใส่หัวโขน เราก็เป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง อย่าไปใส่หัวโขนอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องตระหนักสำนึกอยู่ ความนอบน้อมถ่อมตน เคยพูดให้ฟังบ่อยๆ ที่โบราณก็เปรียบเทียบ เหมือนกับรวงข้าว ธรรมดารวงข้าว ที่มีความสมบูรณ์ เมื่อ รวงข้าว ยิ่งสมบูรณ์ รวงข้าวนั้นจะน้อมลง สู่พื้นดิน พร้อมที่จะเก็บเกี่ยว เอามาบริโภคได้ แต่ถ้ารวงข้าวใดชูชัน ออกเมล็ด แต่ก็ตั้งชูชัน รวงข้าวนั้นมักจะไม่สมบูรณ์ อาจจะเป็นข้าวลีบ ได้ผลิตผล ไม่เต็มที่ คนเราก็เช่นเดียวกัน ได้ยศได้ศักดิ์ ร่ำรวยเงินทอง ลืมกำพืช ลืมพ่อลืมแม่ ลืมครูบาอาจารย์ หลงไหลกับสิ่งที่ได้ ก็เปรียบเสมือนข้าวลีบ ไม่เกิดประโยชน์ ฉะนั้นชีวิตของเราท่านทั้งหลายให้เข้าใจตัวนี้ มีสติ ตลอดชีวิตของเราทีเดียว จะมีอำนาจ มียศศักดิ์อะไร ก็ใช้ให้มันถูก ก็จะเป็นประโยชน์ เป็นคุณธรรม ฉะนั้นในวันนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ให้เรารู้ว่าสามีจิกรรมคืออะไร เราจะได้ไปปฏิบัติ ด้วยความรู้ความเข้าใจ จำง่ายๆสามีจิกรรม คือการแสดงออก ในสองลักษณะ การนำดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะไป สามีจิกรรมลักษณะที่หนึ่งก็คือเป็นการขอขมาลาโทษ ในความประมาทพลาดพลั้งความผิดที่อาจจะมีต่อกัน ประการที่สอง เป็นการถวายสักการะแสดงถึงความนอบน้อมถ่อมตน มีความเคารพนับถือ ผู้ที่เราไปถวายสักการะ ก็ถือเป็นคุณธรรม สองประการนี้ณปัจจุบัน พระมหาเถระที่เคยถวายสักการะอยู่จำนวน สมัยก่อนหลายรูป แต่ตอนนี้ท่านก็ละสังขารไป ก็น้อยลง มันสลับกัน ตั้งนั้นน้อยลงคนมาถวายสักการะ มันเวียนกันอย่างนี้ละสังสารวัฏ ให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ ของเรารูปที่หนึ่ง ในสายการปกครองที่เราถวายสักการะกันในวันนี้ หนึ่งพระเดชพระคุณพระเทพสุทธาจารย์ ในฐานะ ท่านเคยเป็นผู้บังคับบัญชา ปัจจุบันท่าน เรียกว่าเกษียณแล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 12 13 เจ้าวาดวัดเขาบางทราย นี่เป็นพระมหาเถระรูปที่หนึ่งที่เราจะถวายสักการะ รูปที่สอง พระครูปัญญาพัฒนาภรณ์ พระมหาเถระที่มีอายุพรรษาสูงสุดของคณะสงฆ์ธรรมยุตจังหวัดชลบุรี เจ้าวาดวัดโพธิสัมพันธ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ จังหวัดชลบุรีธรรมยุต รูปที่สามพระครูโสพลพิพัฒนาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะ จังหวัดชลบุรีธรรมยุตและเจ้าอาวาสวัดเขาไผ่ อันนี้เราก็ถวายสักการะท่านมา นานนะ แม้ท่านจะไม่มี ตำแหน่ง ปกครอง โดยตรง เป็นแค่ที่ปรึกษา แต่ว่าคุณงามความดี โดยเฉพาะกับที่วัดอุทกเนี่ย ท่านพระครู โสพลพัฒนาภรณ์วัดเขาไผ่ ก่อนนั้นท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบล แล้วก็มาเจ้าคณะอำเภอ แล้วท่านก็เคยรักษาการเจ้าอาวาส วัดอุทกแห่งนี้ ในช่วงที่ ว่างเว้นเจ้าอาวาส ท่านก็มีคุณูปการ ก็ ต้องให้ความเคารพนับถือ ไม่หลงไม่ลืมท่าน และท่านก็เป็นพระเถระที่มี การประพฤติปฏิบัติคงเส้นคงวา อีกรูปหนึ่งที่ต้องถวายสักการะก็คือท่านเจ้าคณะจังหวัด ชลบุรีธรรมยุต ท่านเจ้าคุณพระโสพลคณาภรณ์ เจ้าวาดวัดญาณสังวราราม ในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง สรุปแล้วก็มี4รูป ที่จะต้องถวายสักการะในจังหวัดชลบุรี ส่วนผู้ที่มีอายุพรรษาลดหลั่นลงไป ก็อาจจะมากกว่า4รูป ซึ่งยังไม่ทราบว่า มีท่านใด มาร่วมใน กิจกรรม ในบ่ายวันนี้ ท่าน พระภิกษุ สามเณรของเรา ก็จะไปร่วม ท่านที่สุขภาพไม่ดี สังขารไม่อำนวย ก็ ไม่ต้องไป ก็เป็นตัวแทนของวัดกันไปแล้ว นัดกันไว้เวลา 13 นาฬิกา เราก็ควรจะไปถึงก่อน 13 นาฬิกา เพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการเวลา การเดินทาง เผื่อ ปัญหาระหว่างทางบวกเวลาเอาไว้ ให้ถึงก่อนเวลาที่กำหนด เป็นผู้น้อยถ้าไปถึง ทีหลังผู้ใหญ่นี่เป็นความเสียหาย ไม่ว่าจะเรื่องใด เรื่องการประชุมเรื่องการนัดหมาย การลงทำวัดเช้าค่ำเนี่ย ถือว่าสำคัญ เราอย่าลงไปหลังผู้ใหญ่ เป็นการแสดงออก ถึง ความไม่รับผิดชอบ หรือแสดงออกถึงนิสัย ที่ไม่ได้รับการฝึกอบรมของคนนั้นๆ ฉะนั้นเรา ต้องไปถึงก่อนเวลานัดหมาย ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกครั้งในชีวิตของเราเลยให้ท่านจำเอาไว้ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ก็จะมีกิจในการทำสามีจิกรรม ก็ขอแจ้งให้ทราบไว้ แล้วก็ ไปตามกำหนดนัดหมายกันต่อไป
ระลึกถึง พระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธ พุทโธ